สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับประวัติศาสตร์นาฬิกาหรูโดย Modify Watch Present กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า RAYMOND WEIL และแบรนด์นี้นะครับถูกก่อตั้งโดยชายที่มีชื่อว่า RAYMOND WEIL สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ ถึงจะเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เก่าแก่อะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ยังผลิตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ปี 1976 ถึงปัจจุบันนะครับ รวมๆแล้วอยู่ที่ราวๆ 48 ปีนะครับ หลังจากช่วงเวลาของการพัฒนาอย่างรวดเร็วของบริษัท จึงจำเป็นต้องขยายและเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน โอลิเวีย เบิร์นฮาม ลูกเขยของ RAYMOND WEIL ได้เข้าร่วมในการทำธุรกิจครอบครัวในปี 1982 นะครับ และเขาได้ปรับปรุงโครงสร้างและองค์กรของบริษัท และพัฒนาแผนการตลาด และตราสินค้าที่ได้รับอิทธิพลและแรงบันดาลใจจากดนตรีมาโดยตลอด สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในชื่อคอลเลกชันตั้งแต่ปี 1983 นะครับ โดยที่เมื่อปี 2000 นะครับ กระแสของความสนใจความเลอค่าและความหรูหรา เริ่มมีบทบาทมากขึ้นกับบริษัทผลิตนาฬิกาทั่วโลกทำให้ RAYMOND WEIL ได้มีการปรับปรุงนาฬิกาให้มีความงดงามและเลอค่า ซึ่งผลิตด้วยกลไกที่เน้นคุณภาพนะครับ คืองานสวิสเลยนะฮะ และก็การออกแบบที่ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัยไว้ด้วยกันนะครับ ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับทำให้ RAYMOND WEIL เป็นที่ยอมรับของหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์สวิสที่ผลิตด้วยสวิส 100% นะครับ ไม่มีการ assemble อะไรใดๆเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 1976 นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ วันนี้จะพามาดูงาน service ที่ลูกค้าส่งนาฬิกาเรือนจริงของแบรนด์ RAYMOND WEIL ที่ลูกค้าส่งมาล้างเครื่อง เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนเซอร์กิต หรือแผงวงจรนาฬิกานะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับและถ้าหากท่านใดนะครับสนใจงาน service จาก Modify Watch สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited เป็น Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ